เอาลงมาเองก็ต้องเอาเก็บเอง ไม่ต้องแวะคลังแสง <laughs> ไป ขึ้นข้างบนยัง ข้างบนมีเยอะแยะยังอีกยังนะ เอาตุ๊กตามาขึ้นบ้านเร็วๆเร็วๆ พาเพลินข้างบนขนไปในห้องจะไม่มีนอนอยู่แล้วจะขนขึ้นไปอะไรนักหนา เอามางั้นแม่ไม่รอแล้ว เอาขนมเอ้ยไม่ใช่เอาลองเอาตุ๊กตาขึ้นมา โอ้โหขึ้นมาเร็ว ยัง ขนขึ้นไปจนที่นอนจะไม่มีอยู่แล้ว เสบียงแกพาเพลินฮะ ไปเลยไป ให้แม่เช็ดก้นเป่าขนให้แห้งก่อนไปเลย อีกตัวแสบ เห็นไหมกว่าจะไปไหนได้กว่าจะยอม เฮ้ย โอ้ย เอาเชิญเชิญ โอ้โห โอ้ย อันนี้เอามาคืนแม่เอาตุ๊กตา อ่ะ แล้วก็ไปนอนตรงไหนให้แม่เป่าก้นนอนตรงไหนนอนรอตรงไหน นอนรอตรงนี้หยุดหยุด นอนอยู่ตรงนี้นะไม่ต้องลุกมา เข้าใจป่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างนี้เห็นไหมมันเชื่อฟังที่ไหนอ่ะ มันไม่เชื่อฟังมันดื้อ สำหรับการแปรงขนวันนี้นะทุกคนอ่ะ ปริมาณขนที่ได้นี่ค่ะ เท่ากับหมาน้อยหนึ่งตัว แล้วก็เวลาแปรงแล้วก็จะสลวยสวยเก๋แบบนี้ค่ะ เห็นไหม สลวยสวยเก๋เลยสลวยสวยเก๋ได้แป๊บเดียวก็หยองหยอยอีก เนี่ย เห็นไหม ได้หมาน้อยหนึ่งตัวแล้วก็หมาใหญ่เนี่ย ก็จะแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่าแม่แปรงขนให้ จะอารมณ์เสีย เนี่ย เห็นไหมแต่แปรงแล้วเนี่ยมันก็จะสวยแบบนี้เห็นไหมพาเพลินเห็นไหมคะ เนี่ยขนก็จะสวยงาม เนี่ย แลดู งดงามเป็นประกายแลดูเจ้าของใส่ใจแปรงขนให้อย่างดี <laughs> นี่เห็นไหม อ่ะหลังจากตบตีกันเมื่อกี้นี้ ก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ งดงามค่ะอ่ะลุกขึ้นมา อึ๊บมาเอารางวัลได้เร็วโอ้ย เฮ้ย อ่ะเอารางวัลเสร็จแล้วอ่ะก็ขึ้นไปนอนรอบนที่นอนนะ อ่ะ นี่ ไปเดี๋ยวแม่เก็บขนก่อน ดูดขนก่อน โอเค ทำไมเป็นแบบนั้น ฮะ ทำไมเป็นหมาแบบนั้น ดูมันนะ เห็นไหม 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 เป็นไง เป็นไง อือหือ แล้วสายตามันมีหางตาคอยมองแม่ด้วยนะ แสบจริงพาเพลินนี่ อันน่ะ อันน่ะ เอาละ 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 ดีดแล้ว ดีดแล้ว เออ เออ ตกมันแล้วค่ะ มันตกมันแล้วค่ะ ขออภัยนะที่ถ่ายตั้ง คือรีบจับโทรศัพท์มาถ่ายตอนมันขุดไง มันจับได้ท่าไหนก็ต้องรีบถ่ายก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่ได้ดูขุด เพราะว่าถ้ามันเห็นแม่โอเอากล้องเอาโทรศัพท์ไปจ่อตอนมันขุดนะ มันจะหยุดขุด เออ เออ เอาแล้ว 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 ตกมันแล้ว มันตกมันแล้วทุกคน มันตกมันแล้ว ห้องพังหมดเลยอ่ะ ดูดิ ดู นี่ ดู อย่านะ อย่านะ ทำร้ายแม่เหรอ เดี๋ยวโดน ตัวแสบจริงๆ